วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำเมนูโปรดของบ้านเรานะคะ นั่นก็คือ
ซูชิ
นี่อุปกรณ์ของเราก็จะมีสาหร่าย
อะไรของเจ้าไส้กรอกอะไร
ผงโรยข้าว ข้าวเปล่า ปูอัดไส้กรอก
ใส่ปูอัดไหม
ไข่เจียว
ใส่ปูอัดไหมครับ
อืม
ใส่ผงโรยหน้า
อันนี้คือ มีสาหร่าย ใส่ข้าว ใส่ไส้กรอก ใส่ไข่
อันนี้ของใครเดี๋ยวเจ๊จะเอาไหมครับ อ่ะเฮียของเฮียครับอันนี้
เต้อร่อยไหมครับ
อืม
นี่เขินแล้วเนี่ย เขินแรงเนาะ เขินแรง นี่คือเขินแรงเหรอครับ งั้นหมาม่าขอนะ ถ้าไม่กินหมาม่าขอนะ ขอนะ หมาม่าขอแล้วนะ เฮ้ย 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 เรื่องกินเรื่องใหญ่ เฮ้ย อ่า ลินตินกับแซมมี่ ไหนขอดูหน้าแซมมี่หน่อย วันนี้แซมมี่เป็นสมาชิกใหม่มาจากโรงเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราพาแซมมี่มา weekend ที่บ้าน
ค่ะ
อร่อยไหมคะมินติน
อร่อยค่ะ อร่อยครับ
อันนี้ใส่ปูอัดกับไข่นะครับ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์อร่อยครับ
ว้าว กินไปแล้วเหรอ
แซมมี่อยู่นี่ก่อนนะคะ นอนก่อน
หนูจะเอาไส้กรอกสีชมพูให้ ใส่ผงเลย
อืม
เอาหั่น ม้วน
จะรอดไหมครับ ได้ได้ อ่า โชว์กล้องหน่อย โชว์กล้องหน่อย
น่าจะหั่นน่าจะหั่น
อาจารย์จะของรัก
ใช่ครับ ทำยังไงคะ
อ่าฉันเป็นกลัวประมาณ
ว้าวของเฮียโตมาก
เก่งมาก อ่า ต่อไปตาเต้เต้ไหม
กิน
ทางเราถนัดกินครับ แต่ไม่ถนัดทำ นะครับ บิ๊กเต้ถนัดกินแต่ไม่ถนัดทำ เดี๋ยวเจชินอร่อยไหม
เจกิน เจเจเจของเจชินดีกว่า
สาหร่ายค่ะ ใครอย่าแตะ
เอาของเจชิน
อุ้ย
นี่กินซูชิหรือกินสาหร่ายครับ
นั่นคือเราจะ
ปลา
นั่น อืม
ยังห่ออีก
Next piece.
เดี๋ยวจะกินอะไรอยู่
มู อืม
อันไหนปูอัดอยู่ไหนปูอัด
มูอัน
ปูอัดครับ
ว้า
งวก
ไม่แข็ง
มาแล้วครับ คุณตอลิสกับ
ให้คนชิมแล้ว
เจ๊กุ้งนาง รอดไหมครับ ขอท่าที่อร่อยที่สุด
อืม
อือหือ
ตอนนี้อยากกินแล้วตอนนี้เอา
ตอบอะไรวะ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย เออทุกคนฮะ อย่า อย่าให้กินได้นะ เอ้ย ไหนดูดิกินว่ากินว่า แหวบ อะไรเล่นอะไรไม่รู้เรื่อง เล่นอะไรกันนะลูก
ไหม
ไม่เดี๋ยวโดนปากน้องจริงๆนะครับ
ไปกินข้าวแล้ว บ๊ายบาย
bye bye เลยครับเดี๋ยวเจ๊ bye bye กล้องเลยเดี๋ยวเจ๊
บ๊ายบาย
bye bye
บ๊ายบายพี่ก้อง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ก็แต่เล็ก bye bye เก่งคนเดียวเห็นไหม
บ๊ายบา ย